เรามีอะไรมาแนะนำด้วยแหละ ถอยรถมาก่อน เทเดนเทเดนเทเดนเลยเลยเลยเอาใหม่ มาอีกเลนนึงอีกเลนนึง อีกเลนนึงอีกเลนนึง อีกเลน เทเดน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 อ่า มาทางนี้เดินหน้าเลยเหรอเดินหน้าได้ เลื่อนกล้องหน่อยเลื่อนกล้องหน่อยโอเค โอเคได้อยู่ได้อยู่โอเคนะอ่าวันนี้เรามีแนะนำนะครับ ซิคูนะครับอันนี้เป็นซิคู ที่เขาเล่นกันต่างประเทศเลยนะหนุกดี ดุงดิงดุงดิง เขาตั้งโชว์ก็ได้ สวยดี ดูกันนะครับ นี่ ซิคูของเยอรมันเขาก็จะมีเมอร์เซเดสข้างหน้าปาดดาวสามแฉกนะ ไฟบนหัวไม่มีไฟนะจ๊ะอย่าไปคิดมากไม่ต้องใส่ถ่าน สีมาอย่างนี้เลยดิบๆอย่างนี้เลยนะครับ ไปตั้งโชว์ประกอบโดรามา หรือว่าจะไปตั้งโชว์งานโมเดล ทำเป็นงานไฟ รถไฟละประมาณแบบสถานการณ์ไฟฉุกเฉินเงี้ยไปตั้งคู่กันก็สวย อันนี้ซิคูอันนี้โทมิกะเห็นไหม จะเข้าเซตกันดีมากเลย เนี่ย ไม่ขายอันนี้เก็บ <laughs> ขายอีกอันหนึ่ง นี่ซิคูนะครับซิคูของต่างประเทศนี่ของเล่นเด็กต่างประเทศนะไม่ใช่ของของเด็กไทยนะ ซิคูในเมืองไทยจะเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักมากนะ ดู เออ นะอย่าพูดถึงเลยขอบคุณมาก นี่เป็นซิคูต่างประเทศนะฮะแล้วก็เล่นกันดิบๆนี้เลยนะฮะ โชว์ดิบๆกันเลยเห็นไหมฮะ number เลขของใต้เครื่องคือหนึ่งศูนย์ หกเก้านะ แล้วก็ยี่ห้อ เอส ไอ เค ยู ทางด้านข้างนิดนึงแล้วกันเนาะ ซิคูนะฮะทุนเราน้อย อันนี้ไม่ใช่ขี้หมาติดล้อนะไม่ใช่นะครับอันนี้คือ สีนะสีติด ทำให้ดูมันเหยียบดินมาเนาะอย่าไปคิดมาก คือรถคันนี้เคยตั้งอยู่ในอะไรนะ ตั้งเป็น ไดโอรามานะ ตั้งสถานการณ์จำลองนี่ จะมี สามสี่ คันตั้งเป็นสถานการณ์จำลองแล้วถ่ายฉากเนี่ยรถถ่ายฉากนะ นี่เป็นรถดับเพลิง ล้อยาง ล้อยางนะฮะ ก็สวยดีซิคู ซิคูจริงๆตามสภาพนะฮะ รถถ่ายฉากก็นี่แหละนะ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ